สวัสดีค่ะ วันนี้ Lee Design จะพามาพับเหรียญโปรยทานรูปแบบดอกกุหลาบสวยๆ น่ารักน่ารักแบบนี้กันนะคะ นี่นะ ตัวนี้จะเป็นการใส่เหรียญทีหลังนะคะ สวยๆ น่ารักน่ารักค่ะ เดี๋ยววันนี้เรามาดูอุปกรณ์กันก่อนเลยกรรไกรเหรียญริบบิ้นค่ะ วันนี้ลีจะใช้ริบบิ้นตราระฆังเบอร์2นะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มทำกันเลยค่ะ นี่นะคะลีจะตัดริบบิ้น4เส้นที่ความยาว 115 cm รวบมารวมกันแล้วก็พับครึ่งนะคะ ตัวนี้ลีตัดแล้วก็พับไว้แล้วนะ ทีนี้เราก็จะมาเริ่มสานกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา นี่นะ แล้วก็จะสวมด้วยเส้นที่2 เส้นที่2จะสวมด้วยเส้นที่3 เส้นที่4จะสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องที่1แล้วเปิดให้กว้าง ดึงเอาเส้นที่3ออกมา จับให้เข้าที่ค่ะ เราก็จะได้เป็นฐาน4เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเป็นฐาน8กันนะดีจะจับเอาริบบิ้นฝั่งด้านขวามือทับเฉียงขึ้นไปด้านบน จับเอาริบบิ้นเส้นด้านบน ทับเฉียงลงมาฝั่งซ้ายมือ จับเอาริบบิ้นเส้นฝั่งซ้ายมือทับเฉียงลงมาด้านล่าง จับเอาริบบิ้นเส้นด้านล่าง สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน นี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะกดกดจับจับให้กระชับ ได้เป็นฐาน8เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ขึ้นมา ทับด้วยเส้นที่2เส้นที่2ทับด้วยเส้นที่3เส้นที่3ทับด้วยเส้นที่4เราจะมีริบบิ้น4เส้นด้านบน แล้วก็จะมีริบบิ้น4เส้นด้านล่าง เสร็จแล้วเราก็จะมาสานสลับกันเลยนะคะดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมา เอา1ด้านล่างขึ้นมาด้านบน2ด้านบนวางลงมา เอา2ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่3ด้านบนวางลงมา เอา3ด้านล่างขึ้นมาด้านบน เส้นที่4ด้านบนวางลงมา เอา4ด้านล่างขึ้นมาด้านบนในลักษณะนี้นะคะ เสร็จแล้วจับหมุนมานะ นี่นะคะ เราก็จะเหลือริบบิ้น4เส้นด้านบนเหมือนเดิม เราก็จะมาสานต่อกันเลยนะ ดีจะจับเอาริบบิ้นเส้นที่1ด้านบนวางลงมาก่อน เส้นที่2สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรก ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบนนะคะ อย่างนี้นะแล้วก็ค่อยๆปล่อยริบบิ้นออกมา เส้นที่3สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะ ได้แบบนี้ เส้นที่4สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะคะ เสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะ จับให้เข้าที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่นะ จะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมานับริบบิ้นข้าม3เส้นแล้วพาดนะคะนี่นะ1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมา1 2 3จับเอาริบบิ้นพาดมา1 2 3จับริบบิ้นพาดมาแบบนี้นะคะทีนี้เราจะเหลือริบบิ้น3เส้นนะจะไม่มีที่พาดแล้วนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมาก่อนจับริบบิ้นโค้งมาในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกถัดจากเส้นที่พาดตะกี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ ในแบบนี้ต่อเลยนะจับริบบิ้นโค้งมาสอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกออกช่องถัดมา นี่นะคะต่อเลยจับริบบิ้นโค้งมา สอดริบบิ้นเข้าตรงช่องแรกเลยนะคะออกช่องถัดมาเลยนะ นี่นะคะเสร็จแล้วลีก็จะปล่อยมือออกมานะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะนี่นะคะ1 2 3แบบนี้นะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะเร็วไปไหมคะถ้าเร็วช่วงไหนก็สามารถกดหยุดสต็อปดูได้นะคะแล้วก็ค่อยๆทำไปนะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะคะจับริบบิ้นโค้งไปด้านหลังแล้วก็โค้งกลับมาด้านหน้าในลักษณะนี้นะขยับมาตรงปลายนะคะแล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกที่ตรงกับเส้นของเขานะ นี่นะคะให้ริบบิ้นออกมาตรงด้านล่างแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะได้แบบนี้ต่อเลยนะคะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะนี่นะคะเส้นที่2จะสวมเอาเส้นที่1ในลักษณะนี้นะนี่นะคะดูไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เราสามารถมองเข้าไปดูด้านในได้นะคะตรงตัวดอกนะที่จะให้เห็นมองตรงตัวดอกช่องที่เราจะเสียบลงมานะคะนี่นะ นี่นะคะทีนี้เราก็จะมาไล่จับทั้ง8เส้น8กลีบของเราเลยนะคะให้เข้าที่สวยงามนะ ไล่จับลงมาเรื่อยๆเลยนะคะ จะเริ่มได้คล้ายเป็นรูปตัวดอกกุหลาบตูมนะคะ นี่นะจะได้แบบนี้กลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานทับตามแนวนะคะลอดผ่าน3เส้นนะ1 2 3แบบนี้นะคะ ทั้ง8เส้นเลยค่ะ นี่นะคะจับให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นี่นะเสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับด้านมาเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมานะจับริบบิ้นพับไปด้านหลังเสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับไปด้านหลังอีกครั้งนับตรงตัวดอกนะคะถัดจากเส้นของเขามานะ1 2 3นี่นะคะ แล้วก็เสียบริบบิ้นลงไปตรงช่องที่3นี่นะคะตรงตัวดอกนะแล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะจะได้แบบนี้ต่อเลยนะเราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่ง นี่นะ จะได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานต่อกันเลยนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้งหนึ่งข้ามมา1เส้นนี้นะคะแล้วก็จับเอาตัวริบบิ้นนี้นะคะ เสียบลงไปตรงตัวดอกใต้เส้นถัดมานะคะ ใต้เส้นถัดจากที่เราข้ามมานะ จะได้ในลักษณะนี้ ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ ในแบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะเอาริบบิ้นเส้นที่เราข้ามมามาสานนะ จับริบบิ้นพับมาด้านหน้า เสร็จแล้วจับเอาตัวริบบิ้นพับมาด้านหน้าอีกครั้ง ข้ามมา1เส้นนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอก ใต้เส้นถัดมาเลยนะ นี่นะ ในแบบนี้ ต่อเลย เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ เส้นที่8นะคะ จะสอดลอดผ่านเส้นแรกนะ ให้ออกมาตรงด้านล่าง แล้วก็จะลอดผ่านตรงใต้เส้นถัดมาเหมือนกันนะคะ แบบนี้นะ แล้วก็ค่อยๆดึงลงมาค่ะ นี่นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะมาไล่จับกลีบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เข้าที่สวยงามเลยนะ นี่นะคะ พอสวยงามเรียบร้อยได้แบบนี้แล้วนะ เสร็จแล้วเราก็จะมาสานเก็บปลายริบบิ้นกันนะคะ ลีจะจับเอาริบบิ้นเส้นนี้ขึ้นมา จับริบบิ้นพับไปด้านหลัง ขยับมาตรงปลายนะคะ แล้วก็เสียบลงไปตรงตัวดอกนะ ที่ใต้เส้นตรงกับเส้นของเขานี่นะคะ ให้ริบบิ้นขึ้นมาด้านบน แบบนี้นะ ต่อเลยนะคะ เราจะทำแบบนี้เหมือนกันทั้ง8เส้นเลยนะคะ เดี๋ยวดูไปพร้อมๆกันเลยนะ นี่นะคะ ดูความเรียบร้อยกันอีกครั้งหนึ่งนี่นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาตัดปลายริบบิ้นออกเลยนะคะ นี่นะคะ ตัดออกสั้นหมดเลยค่ะ ทั้ง8เส้นเลย นี่นะคะ ตัดเสร็จเรียบร้อยแล้วจะได้แบบนี้นะ เสร็จแล้วเราก็จะมาใส่เหรียญกันเลยนะคะ นี่นะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เหรียญโปรยทานแบบง่ายๆของ Lee Design นะคะ ตัวนี้จะเป็นลายดอกกุหลาบแบบใหม่ สวยๆ น่ารักน่ารักแบบง่ายๆเลยนะ เพื่อนๆชอบก็เข้ามาทำกันนะคะ สำหรับคลิปนี้ลีขอจบเพียงแค่นี้ ขอบคุณมากค่ะที่ติดตามรับชม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ